มาทำอาหารให้ทุกคนกินกันว่าหอยกับข้าวนะครับทุกคน เราก็ควรจะตัดไอ้พวกตูดออกก่อนนะครับทุกคนนี่ นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยทุกคนก็เสร็จแล้วคือเราจะมาทำการล้างประมาณสักสองสามรอบนะครับทุกคนกับน้ำธรรมดานะครับนี่เราก็จะทำการใส่หอยกันเลยลงไปเลยเปิดเราก็เตรียมจานแล้วก็คืออาหารที่เราจะทำไว้คือเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
Nice.
แล้วก็เราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างโอ้ใช้มือเดียวหมุนเลยนี่นะครับทุกคนอาหารของเราก็คือที่เราทำนะครับทุกคน เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยครับดูนะครับนี่โอ้ โอ้กลิ่นหอมมาก นี่นะครับมาชิมมาชิมปูกันทุกคนมา อืม อืม หาเองกินเอง ทำกันเป่าเล็กๆน้อยๆ <laughs> อืม อันนี้ดูดไม่ได้ อืม โคตรสุดนะครับ นี่ ก็คือทุกคนครับก็คือคลิปคลิปถัดไปนะครับทุกคนตอนนี้คือเราก็ กลับมาถึงกันที่บ้านแล้วทุกคนเมื่อกี้คือเดินมาประมาณสักพักหนึ่งครับก็เหนื่อยเหมือนกันแต่คลิปนี้คือเราจะ มาทำอาหารให้ทุกคนกินกันว่าหอยกับข้าวนะครับทุกคน ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะวิธีการตัดหอยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ทุกคนดูกันว่าจะต้องตัดยังไงนะครับทุกคน เราก็ควรจะตัดไอ้พวกตูดออกก่อนนะครับทุกคนนี่ หอยเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ ก็คือเราจะตัด หัวก็คือตูดตรงนี้ตูดตรงนี้ออกนะครับทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม ก็คือตัดทุกลูกเลยนะครับทุกคนทุกลูกที่อยู่ในนี้ ก็คือเราก็มาใส่ไว้ในกะละมัง นี่หอยที่เราหากันได้นะครับทุกคนก็จะ ประมาณถุงหนึ่งนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำอาหารทุกคนดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตื้อนี่นะครับก็คือตัด ตูดมันออกนะครับแบบนี้ นี่นะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราตัดแบบไอ้พวกตูดมันออกนะครับทุกคนดูนี่นะครับก็คือ เยอะมากทุกคนดูกะละมังอ่าโอ้ยน้ำไหล <laughs> แล้วก็มีหอยแครงด้วยทุกคนดูหอยแบบนี้นะครับแบนๆ แล้วก็มีไอ้พวก ปูแล้วก็ หอย หอยพวกนี้เขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันทุกคนแต่ว่ามีหนามนะครับทุกคนดูหนามแบบว่าแหลมมากนี่ก็คือแล้วก็เสร็จแล้วก็คือเราจะมาทำการล้างประมาณสักสองสามรอบเสร็จแล้วก็คือเราก็จะ ทำอาหารกันต่อนะครับทุกคนดูกันว่าเราจะใส่เครื่องปรุงอะไรนะครับมาดูกันมาเนี่ยทุกคนก็เสร็จแล้วคือเราจะมาทำการล้างประมาณสักสองสามรอบนะครับทุกคนกับน้ำธรรมดานะครับนี่ โอ้โห น่าจะอร่อยดูเลยทุกคนดู เดี๋ยวเราจะทำการล้างประมาณสักสองสามรอบก็คือเราจะไปตามไอ้เครื่องปรุงกันมา หลังจากที่เราตัดตัวหอยออกนะครับทุกคนเราก็จะมาทำก่อไฟกันทุกคนนี่นะครับ แล้วก็ ใส่ถ่านนะครับทุกคน นี่เล็กๆน้อยๆเมื่อกี้คือเราซอยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็หุงข้าวกันแต่ผมอยากจะกินแบบว่าดิบๆนะครับทุกคนจะมาทำอาหารให้คนแถวนี้กินกันที่บ้านเพื่อนนะครับดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนี่ใส่ถาดจะประมาณนี้ทุกคน วัตถุดิบนะครับทุกคนหลักๆที่ก็จะเป็น หอมแดงนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นไอ้พวกเกลือแล้วก็คือผงชูรสแล้วก็คือเป็นพริก แล้วก็ขมิ้นนะครับทุกคนก็คือจะประมาณนี้เราจะทำการ นี่ แกงหอยกันทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราทำการซอยกัน หลังจากที่เราทำการก่อไฟนี่นะครับทุกคนก็คือได้คงที่เลยนะครับทุกคน เราก็จะใส่พวก น้ำมันพืชนะครับทุกคนนี่เอาแค่ประมาณนิดนึงก็พอโอเคประมาณนี้ทุกคนกับหอยที่เราจับได้นะครับก็กะเอานะครับทุกคนว่าจะเอาประมาณไหนนะครับจะประมาณนี้ แล้วก็ฟังจากเสียงน้ำมันคือน่าจะร้อนแล้วนะครับทุกคนเราก็จะทำการใส่ไอ้พวก หอมที่เราประมาณ เตรียมไว้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นนี่หอมขาวนะครับแล้วก็หอมแดงเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแล้วจะเป็นขมิ้น แล้วก็เกลือ น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเกลือแล้วก็ผงชูรสประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยว รอประมาณสักแป๊บหนึ่งให้มันมีกลิ่นหอมชุยขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยใส่หอยนะครับทุกคน น้ำมันใกล้จะได้คงที่เลยนะครับทุกคนนี่มีกลิ่นหอมชุยขึ้นมาแล้วครับเราก็จะทำการใส่หอยกันเลยลงไปเลยเปิด หลังจากที่เราใส่หอยนะครับทุกคนก็คือเราก็ทำการคนคน แล้วก็คือรอให้มันได้ที่ประมาณสักสิบหรือว่าสิบห้านาทีนะครับทุกคน นี่เริ่มจะมีสีขึ้นมากลิ่นหอมชุยขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนนี่โอ้น้ำมันก็เดือดๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาสักพักหนึ่งมาจะมาชิมให้ทุกคนดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน โอเค
A few moments later.
เราก็เตรียมจานแล้วก็อาหารที่เราจะทำไว้คือเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แล้วก็เราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างโอ้ใช้มือเดียวหมุนเลย <laughs> โอ้ชมวิวข้างถนนไปนี่ถนนอยู่นู่นนะครับทุกคนถนนใหญ่เลยนะครับนี่อาจจะมีเสียงรบกวนจากรถรถหรือว่ารถจักรยานยนต์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน นี่ กลิ่นหอมชุ กลิ่นหอมชุยเลยทุกคนนี่นะครับ อืมไปชิมกันไปก็คือเสร็จไปเรียบร้อยครับรอให้มันเย็นลงประมาณนิดนึงนะครับทุกคนตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับ จะประมาณนี้ทุกคนมาชิมกันไป
That's pretty good.
นี่นะครับทุกคนอาหารของเราก็คือที่เราทำนะครับทุกคน เสร็จไปนั้นที่เรียบร้อยครับดูนะครับนี่โอ้ โอ้กลิ่นหอมมาก มาเราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขอชิมไอ้พวกปูก่อนทุกคน อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะขยับให้ทุกคน นี่นะทุกคน เรามาชิมหอยกัน อือหือร้อนจัดร้อนมาก <laughs> โคตรร้อนเลยอืม อืม นี่นะครับมาชิมมาชิมปูกันทุกคนมา อืม อืม หาเองกินเอง อืม โอ้โหร้อนมาก ขนาดยังวางไว้สักพักแล้วทุกคนก็คือยังร้อนอยู่เลย ทำกันเป่าเล็กๆน้อยๆ <laughs> อืม อันนี้ดูดไม่ได้ อืม โคตรสุดนะครับ นี่ อืม อืมนี่มันจะมีไข่นะทุกคน อืม ก็โอเค โอเคอร่อยดีอาจจะมีความจืดไปนิดนึงแต่ต้องขอเพิ่ม เดี๋ยวขอเพิ่มไอ้เกลือหน่อยทุกคนเขาจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปทานหอยให้อร่อยอร่อยเลยทุกคนบายบายครับทุกคนจะประมาณนี้นี่นะครับ นี่ ว้าวมีหอย